ถ้าเขารักเราไม่ร่ำไม่รวยเขาก็ support เราได้ในส่วนที่เขามีแต่ถ้าเราอยากได้เกินแรงที่เขามีเราก็ต้องดิ้นรนต่อยอดหาเองนะสาวชีวิตมันก็อย่างนี้แหละเนาะการแต่งงานมีผัวเป็นตัวตนมาอยู่ต่างแดนมันแตกต่างกับตอนที่จีบกัน ได้กันใหม่ๆนะเขาอยากได้เรามาเขาก็ลงทุนเนาะบางคนได้ใช้หนี้ใช้สินนะขอเท่าไหร่ก็ให้นะคะแล้วก็ส่งบ้านให้ก็ถือว่าโชคดีแล้วในจุดเริ่มต้นพอมาอยู่ณขณะนี้ผ่านไปสองปีสามปีเราก็ต้องมาต่อยอดถ้าแรงเขาไม่ถึงถ้าเขาอยากให้ทำงานอืมหรือเราอยากทำงานแล้วเขาอนุญาตนะเนี่ยถือว่าเป็นข้อดีและโชคดีกับเราเลยนะอืมอย่ามองว่าทำงานแล้วเหนื่อยนะมันเหนื่อยจริงมันลำบากจริงแต่มันจะมีคุณค่าตอนที่ได้เงินเข้ามาในมือและชีวิตในวันข้างหน้า ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็จะปลอดภัยที่สุดอืมและหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะฝรั่งเนาะเขาก็จะภาคภูมิใจในตัวเราว่าหุ้ยได้เมียมาเมียเขาบ่ขี้เกียจเว้ยเมียเขาคนขยันหางานมีเงินใช้นะบางครั้งบางคราวหยิบยื่นให้เขาบ้างด้วยความรู้สึกที่เราอยากให้ก็ถือว่าโอเคนะคะอยู่กันมานานถ้าเขาไม่ไหวเราเป็นผัวเมียเนาะ สร้างครอบครัวมาด้วยกันนะคะเขาก็หวังได้เมียมาเพื่อสร้างครอบครัวถ้าเขาไม่มีฐานะที่ร่ำรวยเราก็จุนเจือเขาบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาคำว่าชีวิตคู่เราหวังแต่ได้จากเขาเพียงอย่างเดียวเนาะ ให้เขาดูแลทุกสิ่งทุกอย่างแถมให้เขาส่งทางบ้านนะอยากได้อะไรได้ทุกอย่าง มันก็ต้องดูที่ต้นทุน พื้นฐาน รายได้ของเขาเขารักเรายายจ๋าเชื่อเลยว่าเขาให้เราได้แต่การฝึกตั้งแต่จุดเริ่มต้นพอเรามีงานทำมีเงินเป็นของตัวเองเขาย่อมไม่ให้เราเป็นของธรรมดาแต่เขาช่วยเหลือและจับจ่ายณที่นี่ทุกอย่างก็ถือว่าโอเคนะหลายคนบอกว่าทำไมต้องช่วยเหลือผัว อืมอันนี้มันเป็นจุด แล้วแต่มุมมองของใครคิด ถ้าชีวิตเรามาใหม่ๆเราทำงานเขาช่วยเหลือเราเต็มที่เขาส่งเงินทางบ้านให้กับเรานะคะพอถึงเวลาผ่านไป สี่ห้า ปีหรือสามีเราอาจจะเจ็บป่วยเนาะเงินเดือนจะน้อยลงนะคะเงินเก็บเขาก็ร่อยหรอเพราะหมดไปกับเราช่วงเดินเรื่องให้กับเราทีแรกเราก็ต้องเห็นอกเห็นใจนะคะการที่มีผัวดีผัวเข้าใจ ไม่ปิดกั้นครอบครัวของเราเขาช่วยเหลือมาแล้วผ่านขั้นต้นณวันนี้เราทำงานเราช่วยเหลือได้ด้วยตัวเองเป็นเงินเดือนของเองตัวเองโดยที่เขาไม่ห้ามก็ถือว่าโชคดีแล้วนะ นะ <coughs> จริงๆอย่าเห็นเอาแก่ได้อย่าเห็นแก่ตัวเพราะชีวิตคำว่าผัวเมียคือคู่ชีวิตเรา เราอาจจะอยู่กับเขาจนณสุดท้ายของชีวิต เออเนาะเราไปก่อนหรือเขาไปก่อนถ้าเขาไปก่อนก็ถือว่าดีไปอ่าก็จะได้เหลือสิ่งที่มีไว้ให้กับเรานะคะคือเงินเดือนแม่ไม้นั่นแหละทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าเห็นแก่ตัวจนเกินไปชีวิตอ่ะมันเรียนรู้มันไม่ได้ perfect ตลอดเหมือนฝรั่งได้ให้เยอะๆใหม่ๆอืมก็ใช่ว่าเขาจะให้ได้ตลอดไป เราไม่ใช่ว่าจะมาเอาคำพูดเขาว่าเธอสัญญาฉันแล้วว่าเธอจะต้องให้ฉันและเธอจะต้องดูแลฉันตลอดไป นะตอนเขารักเขาก็รับปากไปหมดแหละอืมเนาะแต่พออยู่แล้วแรงเขาไม่ถึงบางคนเนี่ยเขาได้สามีที่รับปากแล้วก็ทำตามคำพูดเอาจริงๆฝรั่งก็คงอยากทำตามคำพูดแหละแต่ถ้าแรงเงินเขาไม่ถึงมันล่อยหลออ่อนลง เราอยู่กับเขาเราย่อมรู้ไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาฉันไม่รับผิดชอบฉันไม่อยากรู้อะไรทางนั้นฉันขอเพียงแค่รู้ว่าฉันได้เป็นพอก็ไม่ได้ทุกคน ใจเขาใจเรา นะถ้าเราอยู่กับเขาจนมีความรู้สึกเขามีความรู้สึกว่าฉันเหนื่อยละ เออรักเขาก็จริงแต่ ฉันต้องมาเหนื่อยคูณสองเพื่อที่จะแบกเราแล้วก็แบกครอบครัวของเราด้วยไม่ใช่แค่เราเพียงคนเดียว นะสุดท้ายเขาก็เทเราเพราะเขาก็ต้องคิดถึงชีวิตของเขานิสัยของฝรั่งเนี่ยอย่างหนึ่งเลยนะความสุขเขามาเป็นที่ตั้งอืมมาเป็นที่หนึ่งถ้าเขามีความสุขอ่าพร้อมภูมิใจอยู่กับเรา เขาก็ย่อมอยาก support เรานะเออแต่ถ้าเขาเริ่มเหนื่อยล้า เราเป็นภาระสร้างแต่ปัญหาให้กับเขานะความสุขเขาไม่มีแรงเขาต้องแลกกับงานเงินที่ได้มาก็มาหมดกับเมียหมดกับครอบครัวเมีย ยายจ๋าเชื่อเลยไม่นาน ฝรั่งจะตัดใจทันทีกับสิ่งนี้เพราะชีวิตเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะแบกใครเหมือนคนไทยอย่าลืมข้อนี้นะเปรียบเทียบกับเราคนไทยไม่ได้เราเกิดมาพ่อแม่สั่งสอนพี่น้องไม่ทิ้งกันนะจุนเจียเราได้ผัวฝรั่งเราคิดว่าเราโชคดีเรามีโอกาส ขอผัวฝรั่งได้หรือมีโอกาสทำงานเราก็อยากจุนเจือพี่น้องนะตราบเท่าที่เราทำได้อ่าเท่าแรงที่มี เนาะแต่ฝรั่งไม่นะฮะข้อนี้จะไปเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่คนละขั้วนะคนละประเพณีแต่ถึงเวลาเขารักเราเขาเลือกเรามาแล้วเราก็ควรนะฮะจุนเข้าหากันนะห้าสิบห้าสิบไม่ใช่จะลากเขามาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเพื่อแบกรับภาระ คำว่าครอบครัวเมืองไทยของเราคนไหนได้ถือว่าโชคดีมากๆในตลอดชีพของชีวิต ไม่ใช่ว่าไม่มีนะบุญวาสนาเราอ่าไม่ได้ เพราะเรามองภาพความเป็นจริงฐานะการงานฐานะการเงินของสามีนะแล้วก็การดูแลเราค่าใช้จ่ายที่นี่มันก็สูงนะความรับผิดชอบที่เห็นเขาทำกับเราดูแลเราเราก็ใช่ว่าจะหลับหูหลับตานะคะอืมแต่ถ้าเราลุกทำงานมาควบคู่กัน ผลักดันไปด้วยกันส่วนเราอ่าผลักดันไปช่วยเหลือครอบครัวนะคะมันก็จะมีเหลือเก็บเหลือกินมันก็จะมีความสุขต่อยอดเขาเรียกว่าต่ออุ้ยยุงกัดต่อเวลาอายุเวลารักกันไปอีก เนาะ ลองพินิจพิจารณาดูให้ดี ชีวิตในเมืองนอกเนี่ยยายจ๋าคุยกับพี่ๆหลายๆคนนะคะการทำงานเป็นชีวิตอิสระยายจ๋าภูมิใจมากที่มาที่นี่ได้ทำงานตั้งแต่ร้านอาหารจนได้ทำงาน โรงแรมนะมาตลอดยี่สิบเอ็ดปีเนาะ นะแต่ณขณะนี้ยายจ๋าป่วยมาสามปีเราก็กินสวัสดิการตัวเอง นะคะก็ยังมีเงินเข้ากระเป๋าตัวเองถึงแม้มันไม่มากเหมือนกับตอนที่เราทำงานแต่มันก็อุ่นใจ นะเพราะสำหรับใช้จ่ายเราและก็ส่วนที่ ยังดูแลแม่เราด้วยเนาะยังมีแม่เรายังมีชีวิตอยู่ส่วนตรงนี้เราก็อุ่นใจเซฟและเราก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนสามีนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เรา ทั้งเขา และการกระทำของเขาและเราอยู่ด้วยกันใหม่ๆต้องเรียนรู้การขอเงินสามีการเป็นผู้หญิงมันก็ต้องได้บ้างนะคะเออได้บ้างเสียบ้างอืมแต่มันก็ไม่ได้ทุกอย่างสิ่งไหนไม่ได้เราก็ไม่จำเป็นต้องโกรธเอาแต่ใจนะคะสิ่งไหนได้เราก็ขอบคุณ ความรักจะอยู่ยืนนานเงินนี่ขาดไม่ได้ไม่ว่าผัวไทยผัวฝรั่งเมื่อไหร่มีปัญหาเรื่องเงิน ขาดแคลนนะเออหรือว่าฝรั่งเหนื่อยแล้วเงินเขาหมดเนี่ยบอกเลยความล้าวฉานของครอบครัวเกิดขึ้นทุกครอบครัว ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาช่วยกัน แล้วยิ่งเมียไทยนะเลือกครอบครัวทางเมืองไทยยอมทิ้งผัวเพื่อไปหาผัวใหม่ หาเงินเพื่อที่จะ support ครอบครัวเนี่ย พังมาเยอะแต่ถ้าเราคิดว่าเออชีวิตเราได้มาอยู่ที่นี่แล้วอ่ะผัวช่วยได้มาถึงหลายปีณขณะนี้เรามีแรงทำงานหลังจากนี้เราก็ support ตรงนี้แล้วมาหันหน้าเข้าหากันรักษาครอบครัวตัวเองนะยิ่งคนมาอยู่ที่นี่มีลูกมีเต้ามีครอบครัวด้วยแล้วเรายิ่งต้องยืนได้ด้วยขาตัวเองเพื่อประคองครอบครัวของตัวเองนะทุกคน ความหวังอยากสบายอยากได้ผัวรวยเอออยากได้ผัว support ทุกอย่าง ความฝันนี้มันเป็นของผู้หญิงทุกๆคนแต่ ถ้ามันได้เราจะเห็นมาตั้งแต่แรกแล้ว เนาะแต่ถ้าไม่ได้อ่าอย่างน้อยใหม่ๆเราก็ได้รับจากเขาหลังจากนั้นเราต้องลุกขึ้นมา speed ตัวเอง เพื่อสร้างความภูมิใจให้กับตัวเองและเป็นเกราะกำบังตัวเองถ้าชีวิตเราไปไม่รอดระหว่างคู่ของเรานะสาวนะ ยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจ มืดๆแล้วนี่ฝรั่งยังไม่มาเลยเนี่ยรอทำกับข้าวให้สามีนะฮะ